วิเคราะห์บอลจริงจัง by สมหวังครับประจำวันศุกร์ที่ 14 เดือนพฤศจิกายนนะฮะวันนี้ฟุตบอลทีมชาติยังเตะกันเยอะอยู่นะครับก็มีหลายคู่ทั้งรายการบอลคัดบอลโลกโซนยุโรปแล้วก็มีอุ่นเครื่องทีมชาติทั่วไปด้วยเดี๋ยวมาว่ากันทีละคู่นะครับตัวเน้นวันนี้จัดให้ก็จะเป็นเกมซาอุกับไอวอรี่โคสต์แล้วก็ญี่ปุ่นกับกาน่าด้วยก็เตรียมทีมไปเตะบอลโลกกันนะครับแล้วก็จะมีคู่โปแลนด์กับเนเธอร์แลนด์คู่แรกที่เราจะแจกเสื้อฟุตบอลเกรดพรีเมียมในหมู่บ้านของเรากันด้วยก็สามารถสอบถามกันได้นะครับใครสนใจตรงไหนนะฮะส่วนใครต้องการดูบอลกับสมหวังก็เช่นกันนะครับสามารถดูได้ทั้งซีซั่นแบบลิขสิทธิ์แท้ด้วยสามารถสอบถามกันได้เลยส่วนโปแลนด์กับเนเธอร์แลนด์คู่แรกครับเนเธอร์แลนด์เนี่ยเหนือกว่า 0.75 คู่นี้มองว่าไม่มีปัญหาเลยคิดว่าเนเธอร์แลนด์เนี่ยจะชนะได้เห็นได้จากเกมรุกที่ยิงไป20กว่าประตูนะฮะจาก 6-7 เกมที่ผ่านมานี่โอ้โห คือพื้นที่สุดท้ายคือจุดสำคัญเลยนะครับที่ทำให้เนเธอร์แลนด์เนี่ยแตกต่างจากทีมอื่นเอาจริงวิธีการเล่นเนี่ยอาจจะไม่หนีกันบางทีมเล่นดีกว่าเนเธอร์แลนด์ด้วยซ้ำแต่พอเข้าพื้นที่สุดท้ายเนเธอร์แลนด์ชุดนี้โหดมากก็เลยมองว่าเกมนี้ครับโปแลนด์เนี่ยจะไม่คมเท่าทีมเยือนครับให้เชียร์ไปที่เนเธอร์แลนด์ได้เลยแล้วก็ญี่ปุ่นกับกาน่าอันนี้เดี๋ยวจัดให้ในหมู่บ้านครับว่า 1.25 เนี่ยแพงเกินไปหรือไม่นะครับแล้วก็เกาหลีใต้กับโบลิเวียช่วงเย็นบ้านเรา 6 โมงเย็นเกาหลีใต้เหนือกว่า 1.25 มองว่าโบลิเวียแพ้ไม่ขาดนะครับยังมองไปที่ทางฝั่งโบลิเวียครับหากแพ้แพ้ประตูเดียวถึงแม้ว่าเกาหลีใต้จะมีโซนฮึงมินก็ตามครับแต่ก็มีหลายรายที่อาจจะยังไม่พร้อมลงเล่นในวันนี้ด้วยนะฮะมองว่าชนะลูกเดียวครับเชียร์โบลิเวียแล้วก็แองโกลากับอาร์เจนตินาเหนือกว่า 1.75 เป็นบอลอุ่นเครื่องเตะกันที่ประเทศแองโกลานะฮะแองโกลานี่เปลี่ยนโค้ชแล้วก็ตอนนี้เนี่ยคุมมา 2-3 เกมเนี่ยปรากฏว่าไม่แพ้ใครเลยก็มาช่วงปลายคัดบอลโลกแต่ก็โอเคแล้วครับมองว่าช่วงการทำทีมใหม่ๆแบบนี้เนี่ยวันนี้ก็คงอยากพิสูจน์ตัวเองในขณะที่อาร์เจนตินาคาดว่ามีเมสซี่ด้วยแต่ว่าด้วยเกมอุ่นเครื่องครับมองว่าเกมนี้จะชนะไม่เกิน1ประตูหรือเต็มที่เลยให้2ประตูแองโกลายังไปต่อได้มองว่าแองโกลาแพ้แค่ลูกเดียวครับให้เชียร์เจ้าบ้านส่วนซาอุกับไอวอรี่โคสต์ไอวอรี่โคสต์เหนือกว่า 0.5 คู่นี้เดี๋ยวจัดให้ในหมู่บ้านเป็นตัวเน้นเบอร์1ประจำวันนี้เลยครับตัวที่มั่นใจที่สุดเลยแล้วก็ฟินแลนด์กับมอลตาฟินแลนด์เหนือกว่า 1.75 ยังมองไปที่ทีมเยือนมอลตาครับมองว่าแพ้ไม่ขาดนะฮะหากดูศักยภาพของ2ทีมนี้โอเคแล้วครับนักเตะฟินแลนด์ดูดีกว่าแต่ว่าการที่ฟินแลนด์เสีย13ประตูในรอบนี้เนี่ยเห็นได้ชัดเลยว่าคือพวกเขาเสียน้อยกว่ามอลตาแค่3ลูกเองอะ เกมรับพวกเขาพร้อมโดนทุกนาทีเลยนะฮะและมาเหนือกว่าแบบนี้ครับโอกาสชนะขาดเป็นไปได้ยากเลยทีเดียวก็มองไปที่มอลต้านะครับส่วนลักเซมเบิร์กกับเยอรมันคู่นี้มองว่าขาดนะครับเยอรมันเนี่ยยังต้องลุ้นเต็มที่เลยพลาดไม่ได้ตอนนี้งานละเอียดแล้วครับช่วงนี้เห็นได้ชัดเลยจากผลงานที่ชนะรวดก็ให้เชียร์ไปที่อินซีเล็กส่วนสโลวาเกียเหนือกว่าไอร์แลนด์เหนืออยู่ที่ 0.5 ยังมองไปที่ทีมชาติสโลวาเกียนะครับว่าจะทำได้ด้วยศักยภาพของพวกเขาแล้วก็การที่พวกเขาชนะเยอรมันในสนามแห่งนี้ได้เนี่ยเป็นการบ่งบอกอะไรได้หลายอย่างเลยทีเดียวประกอบกับทีมเยือนเนี่ยยังมีลุ้นในรายการอีกทางหนึ่งคือหากพลาดบอลโลกทางนี้เนี่ยยังไปลุ้นได้จากทางยูฟ่าเนชั่นส์ลีกอยู่จากการที่ทำได้ดีในปีที่แล้วนะครับก็เลยมองว่าเกมนี้ยังน่าเชียร์สโลวาเกียเจ้าบ้านมากกว่าและโครเอเชียที่เหนือกว่าทางหมู่เกาะแฟโรอยู่ที่ 2.25 คู่นี้มองว่าแพงเกินไปครับให้เชียร์ไปที่หมู่เกาะแฟโรฮะที่ โอ้โห ตอนนี้ไปไปมาๆมีลุ้นไปบอลโลกเหมือนกันนะ เอาละครับ คู่นี้มองว่าชนะแพ้กันไม่เกิน 2 ประตูนะครับ ให้เชียร์หมู่เกาะแฟโรได้เลย เอาละครับ และนี่คือทั้งหมด 9 คู่ประจำวันนี้นะครับ ก็ฝากกดติดตามช่องไว้ด้วยนะครับ พรุ่งนี้เดี๋ยวมาพบกันใหม่ครับ